สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู เหรียญมังกรนะครับ เหรียญมังกร หลวงพ่อทองสุขครับ นี่ครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนี่เองครับ นี่ครับ เป็นเนื้อชนวน เนื้อชนวนนะครับ นี่ครับ เนื้อชนวนนะครับ ออปชั่นเยอะมากครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ มีเหรียญมังกรครับ เหรียญมั่งมีสีสุขครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วง ค่อยๆค่อยๆ นี่ครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับ เป็นเนื้อชนวน เนื้อชนวนนะครับนี่ครับ ผิวจะออก น้ำตาลน้ำตาลนะครับ น้ำตาลไหมครับ ออกแบบ ผิวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะ นี่ครับ เป็นเหรียญที่ออปชั่นเยอะมากครับ เนื้อชนวนนะครับ เป็น กรอบรอบนอกนะครับ กรอบรอบนอกนี่เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อฝาบาทครับนี่ครับ หน้ากาก ทองทิพย์นะครับ ขอบทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์ ยาเขียวแดงครับ นี่ครับ โคตรสวยครับ โคตระครับ โคตระสวย ความโดดเด่นของนี้ ความโดดเด่นขององค์นี้ก็คือ ออปชั่นเยอะครับ ออปชั่นเยอะมาก นี่ครับ ออปชั่นเยอะอย่างเดียวไม่พอครับ สวยด้วย พุทธคุณดีด้วยครับ ต้องลองไปใช้เองนะครับ ถึงจะรู้ ดีไม่ดีไม่รู้ ต้องลองใช้เอง นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ มีพระพุทธอยู่ยอดนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ องค์เล็กๆครับ อยู่ด้านตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดไหม ไอ้ยะ มองไม่เห็น นี่ พอเห็นอยู่เนาะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เป็นหนึ่งเหรียญครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมครับ หนึ่งรุ่นครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ นี่ครับ คนจีนนิยมมากครับ เป็นเหรียญมังกรเนาะ คนจีนก็มีความเชื่อมังกรเป็นสิ่งที่มงคลนะครับ นี่ครับ แต่เราคนไทยก็มีเชื่อในเรื่องพุทธคุณนะครับ ของตัวองค์ท่านนะครับ ครับก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ มั่งมีสีสุขครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เอามาฝากนะครับ เอามาฝาก เอามาให้ดูครับว่า เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าจะให้ดีกด Subscribe ด้วย อย่าดูอย่างเดียวนะครับ ดูอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็กดปุ๊บเนี่ยก็จะแย่แจ๋วมากเลยอะ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ